ไปที่โอ้ยังเป็นเรื่องของวัคซีนต่อนะเนี่ยแหมฝรั่งเศสครับ
ไปต่อไปต่อ คือด้วยความที่ ใช่แล้วฝรั่งเศสเนี่ยนะคะมีประเด็นนี้ออกมาเลยเพราะว่าคุณมาครงได้พูดเลยนะคะว่าคนไม่ฉีดวัคซีนนี่เห็นแก่ตัวนะคือแน่นอนว่าทางเอ็มมานูแอล มาครงเนี่ยนะคะประธานาธิบดีของประเทศฝรั่งเศสเขาออกมาประณามคนที่ไม่ยอมไปฉีดวัคซีนว่าเป็นคนเห็นแก่ตัวแล้วก็ไม่มีความรับผิดชอบนะคะหลังจากที่ช่วงสัปดาห์ก่อนเนี่ยชาวฝรั่งเศสออกมาประท้วงนะคะไม่เห็นด้วยกับมาตรการ คุมโรคระบาดของมาครงเขาซึ่งการเดินประท้วงเนี่ยมันเกิดขึ้นหลังจากที่เขาเนี่ยบังคับให้ต้องมีบัตรรับรองสุขภาพสำหรับประชาชนก็คือวัคซีนพาสปอร์ตนั่นแหละส่วนบางอาชีพเนี่ยก็บังคับให้ต้องไปเข้ารับการฉีดวัคซีนแบบหลีกเลี่ยงไม่ได้เลย เรียกว่าบังคับกันเลยว่างั้นซึ่งมาครงออกมาพูดนะคะว่าทุกคนมีเสรีภาพในการแสดงออกจริงแต่ว่าเสรีภาพเหล่านั้นมันต้องเป็นสิ่งที่ไม่ส่งผลกระทบต่อคนอื่นๆด้วยคือแกเรียกเลยค่ะแบบคนเหล่านี้ว่าเป็นคนที่เห็นแก่ตัว ขาดความรับผิดชอบยูต้องไปฉีดวัคซีนเดี๋ยวนี้เขาพูดเลยประโยคค่ะเขาบอกว่า we are all very attached to our freedom คือเรานี่นะเสพติดมากเรายึดติดกับคำว่า freedom คำว่าอิสรภาพมากเกินไปหรือเปล่า but if you infect your father your mother or me คือถ้า you เนี่ยไปเอาเชื้อไปติดพ่อติดแม่ตัวเองนะหรือมาติดผมเนี่ยนะ we are victims of your liberty กลายเป็นว่าเราทุกคนเป็นเหยื่อของ liberty ของความเสรีภาพนั้นของคุณไปเลยอะแม้ว่าคุณจะพยายาม protect ตัวเองแล้ว protect คนอื่นแล้วแต่เนี่ยการที่คุณเอาไปติดคนอื่นก็เหมือนกันทุกคนกลายเป็นตกเป็นเหยื่อซึ่งเขาบอกเลยว่า that is not liberty it is called being irresponsible and selfish เขาจบที่ว่าอันนี้ไม่ได้เรียกว่า liberty นะมันไม่ได้เรียกว่าเสรีภาพนะแต่ว่ามันคือ selfish มันคือความเห็นแก่ตัวนะมันคือความ irresponsible คือความไม่มีความรับผิดชอบขาดความรับผิดชอบนั่นเอง เนี่ยแซ่บเลย
ซึ่งตอนนี้ครับ ก็คือเป็นผลต่อเนื่องนะครับ ก่อนที่คุณมาครงจะออกมาพูดเนี่ย ตอนนี้ฝรั่งเศสเนี่ยยอดติดเชื้อก็พุ่งขึ้นต่อเนื่องนะครับทั้ง แล้วก็มีการประท้วงด้วยนะครับ ออกมาประท้วงตามท้องถนนครับว่าเนี่ยมาครงพูดอย่างนี้ไม่ถูกนะครับ
ค่ะ
เป็นการที่ละเมิดสิทธิส่วนบุคคลที่ มีคนที่ คือเรื่องมันเกิดจากนี้ก่อนนะคุณนนท์คือว่าเขาประกาศนะว่าให้บุคลากรทุกคนเนี่ยต้องฉีดไม่ฉีดไม่ได้ ก็มีกลุ่มบุคลากรบางคนก็ไม่ยอมฉีดนะครับรวมถึงเขาบังคับครับการที่จะเข้าไปในสถานที่ราชการหรือว่า
อืม ค่ะ
อะไรดีอะ พิพิธภัณฑ์หรือว่าที่สาธารณะเนี่ยคุณจะต้อง
อืม
มีการโชว์ให้ดูนะครับว่าคุณได้รับวัคซีนแล้วเนี่ยถึงจะเข้าไปได้นั้นคนฝรั่งเศสก็ถือว่าเฮ้ยอย่างนี้มันไม่ถูกนะเพราะว่าแบบ
ที่ พาสปอร์ต
จะมานั่งตรวจตราฉันได้ยังไงว่าฉันจะฉีดไม่ฉีดฉันก็ต้องเข้าไปได้สิอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เป็นการ
อืม
เป็นเรื่องของเป็นเสรีภาพของเขานะฮะตอนนี้ฝรั่งเศสครับ เป็นประเทศเนี่ยเป็นที่ยอมรับกันมานะว่าเขาชูเรื่องเสรีภาพมาตลอดนะคือคนเนี่ยมีเสรีภาพที่จะทำอะไรก็ได้มีสิทธิ์ที่จะพูดมีสิทธิ์ที่จะเรียกร้องเสรีอิสระแต่ว่าพอมาถึงเรื่องวัคซีนเนี่ยนะครับคุณมาครงก็ออกมาบอกเลยครับว่าอันนี้ไม่ใช่เสรีภาพอันนี้เป็นหน้าที่นะครับที่ทุกคนต้องรับผิดชอบให้กับคนทุกคนที่อยู่ในสังคมร่วมกันครับคุณนุ่น
อืมนะคะก็เป็นอีกมุมหนึ่ง <chuckles> คือก็เข้าใจได้ว่ามันก็เป็นเสรีภาพ
คิดได้
ในหลายมุมอะไรอย่างเงี้ย นะคะอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ต้องร่วมรับผิดชอบกับสังคมหรืออย่างเช่นอย่างน้อยสุดถ้าคุณได้ไปใกล้ชิดหรือเป็นกลุ่มเสี่ยงไปแล้วก็ต้องกักตัวไม่ใช่แบบโอ้ใช้ชีวิตปกติเลยอะไรแบบนั้นใช่ไหมคะ